ต่อไปนะคะเราก็จะมาที่ช่อนี้ของแม่แป้งมาเรามาแกะกันเลย ตั้งออกก่อน
แกะได้ไหม
แกะได้ นี่แล้วเราค่อยๆแกะไง
นี่นะคะมีซองซันสุบัตด้วย
เราจะถ่ายข้ามไปข้ามมาทำไมไม่รู้ถ่าย
ก็จะถ่าย ก็ถ่ายให้เขาเห็นไง มีการ์ดบัตรด้วยนะคะ
มาแกะกันเลยนะ กล่องนี้นะคะเป็นคิมมอนฟู้ด
อยากได้ตัวอะไรคะบอกเลย
อยากได้ พีช แล้วก็ แตงโมก็ได้ มีสองตัวที่อยากได้แต่
ไม่อยากได้แอปเปิลเหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่นะก็อยากได้สองตัว แต่ว่าตัวไหนก็ได้น่ารักทุกตัว ดมกลิ่นหอมด้วย
ใช่ไงตูดมันหอม เขาถึงเอาตูดให้เราดู
อ๋ออันนี้จะดู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทำใหม่ ถ้าต้องบอกใหม่เรามาแกะกันเลยของขวัญจากของแม่แป้ง
ได้
ห้ามดูการนะ
นะ ไปไหน ชึบนี่ได้มาแล้ว
เอาการ์ดมา
ไม่ต้อง นี่มาแกะกันเลย
ก็ได้
ว้าวอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยอะ3 2ชึบ
ขอดู
มาดูกันดูก่อน
มันยังแกะไม่ออกอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ มาแล้ว
ไหนได้ตัวอะไรนะ
นี่นะคะดู ได้ตัวไหนได้ตัวไหน ดูแล้วนะ3 2 1ชึบอุ้ยได้แอปเปิ้ล หอมมากอ่ะหอมมาก
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ หอมด้วย นี่แอปเปิ้ล ได้จากช่อของแม่แป้งนะคะนี่